ชื่อนายธงชัย ลุ่มนอกครับ กลุ่มกนกศิลป์ไหมไทยครับ สินค้าที่มีอยู่ที่ที่ที่จำหน่ายอยู่ที่ร้านเราจะมีผ้าไหมมัดหมี่ผ้าพื้น ผ้าขาวม้า ผ้าสลง ผ้าสบาย ผ้าพื้นที่เป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมทอมือครับ ที่อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบหก หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ จุดเด่นเอกลักษณ์ของร้านเราจะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ ที่ใช้เป็นไหมบ้านสาวมือครับ ส่วนมากเราจะเลี้ยงเอง สาวเอง ทอเองครับ กลุ่มเราทอผ้าไหมมาประมาณ เจ็ดสิบ ปีครับ ผลิตผ้าไหมมา สามรุ่นครับ กลุ่มเราผลิตเอง ทอผ้าเอง จัดจำหน่ายเอง ลักษณะผ้าที่ผลิตจะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือครับ ส่วนผ้าที่ผลิตมากที่สุดจะเป็นไหมมัดหมี่ครับ เกณฑ์ของการทำผ้าส่วนมากจะเป็นทำตามออเดอร์ลูกค้าสั่งครับ จุดเด่นของร้านเราคือการย้อมสีจะทำให้สีผ้าไม่ตกครับ คุณสมบัติ ผ้าร้านเราจะเป็นผ้าทอมือแล้วจะหนาแน่นเป็นพิเศษครับ จุดเด่นของผ้าร้านเราคือใช้เป็นไหมสาวมือที่นำมาทอครับ ส่วนมากแรงบันดาลใจในการทำลวดลายจะเป็นลายตามธรรมชาติและวิถีชีวิตครับ สินค้าที่จำหน่ายจะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าพื้น สีเคมีและสีธรรมชาติครับ ราคาเริ่มต้นจะจำหน่ายที่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ รางวัลที่ได้รับคือรางวัลนกยูงพระราชทานสีทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ลักษณะของลูกค้าเป็นเพศหญิงอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปี เป็นบุคคลและร้านค้าครับ ส่วนมากเป็นชาวไทยและชาวต่างชาติครับ สินค้าขายดีจะเป็นช่วงเทศกาลต่างๆ ปีใหม่สงกรานต์ เฉลี่ยรายได้ต่อเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาท ออกบูธแสดงสินค้าที่งานโอท็อป งานศิลปาชีพต่างๆครับ มีออเดอร์ทางโทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ ครับ มีลูกค้ามาเลือกซื้อที่หน้าร้านบ้างครับ ปัจจุบันได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานกรมหม่อนไหมครับ ใช้สื่อโซเชียลมีเดีย Facebook ไลน์ ครับ Facebook ธงชัยลุ่มนอกครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ ครับ จุด เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่